ค่ะหลังจากที่ประชาชนนะคะอยากทราบในข้อสงสัยที่เรื่องของผลิตภัณฑ์และในวันนี้ค่ะได้เกิดความประสานขึ้นว่าผลิตภัณฑ์อ่าน้ำแร่นะคะมีความปลอดภัยไม่มีสารที่เป็นสารพิษวันนี้อยากจะออกมาชี้แจงใงไงบ้างคะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆนักข่าวนะคะที่ให้ความสนใจทำหน้าที่ดูแลผู้บริโภคนะคะ,ะในเรื่องประเด็นข่าวเนี่ยเราต้องอยากจะขอชี้แจงในฐานะที่เป็นผู้บริหารบริษัทโซนะคะก็คงจะต้องขออนุญ,ญาตแยกมันเป็น2ประเด็นนะนะคะประเด็นที่1ก็คือคุณภาพของสินค้าแล้วก็ความปลอดภัยหรือความเป็นมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ฉะนั้นประเด็นที่2ก็จะเป็นเรื่องของอาการแพ้ของสินค้าที่มีการอ้างอิงถึงในในภาพข่าวนะคะนั้นในประเด็นแรกเนี่ยนะคะบริษัทเราเองเนี่ยก็เนื่องจากมีความมั่นใจในความคุณภาพของสินค้าของเราว่าเนื่องจากเรามีการวิจัยจริงๆ็นการตรวจสอบคือคิดคน้คนค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์ระหว่างที่คิดคน้คนค้นคว้าจนเป็นผลิตภัณฑ์สําเร็จรูปแล้วเนี่ยนะคะ เราก็มีการส่งตรวจสอบค่าต่างๆนะคะ,ะค่าต่างๆตรงนี้หมายถึงอะไรหมายถึงผลค่าของการเป็นพิษต่อร่างกายนะจากที่เราบอกว่าเรามั่นใจในสินค้าของเราฉะนั้นค่าความเป็นพิษต่อร่างกายเนี่ยวางที่เราตรวจสอบเราตรวจสอบกับหน่วยงานไบโอเทคนะคะที่ส่งเรื่องของทองคําให้เห็นเรื่องของซิลเวอร์ AUG a particle เนี่ยนะคะให้เห็นเลยว่าค่าของผลการตรวจสอบว่าความเป็นพิษของร่างกายของเราเนี่ย มีความปลอดภัยนะคะจะให้เห็นว่าผลออกมาว่าเราไม่มีอันตรายใดๆนะคะ not cytotoxin ต่อชีวิตมนุษย์หรือต่อเซลล์นั่นเองนะคะฉะนั้นในเรื่องตรงนี้เราก็มั่นใจได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยปลอดภยัยฉนั้นระหว่างการตรวจสอบและระหว่างการทําง,งานในการคิดค้นพัฒนาวิจัยของเราแลายึงต่อเนื่องด้วยการตรวจสอบในเรื่องของการแพ้แพ้ผิวหนัง กับองค์กรที่มีมาตรฐานระดับโลกนะคะคือเอเชียเดิร์สแกนนะคะในเอกสารเช่นนี้เราตรวจสอบกับทุกๆผลิตภัณฑ์ของเราในระหว่างการทำงานจนเป็นสำเร็จรูปจนเป็นผลิตภัณฑ์ชื่อดังกล่าวไฮโดรซิทูชันอย่างเงี้ยนะคะว่าเรื่องของสกินเทสเขาจะใช้วิธีการตรวจสอบว่าเหมือนอเหมือนแพทย์ผิวหนังอะคะอ่ะสกิดผิวแล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ระดับสชั่วโมงอย่างี้นะคะ ผหลับการใช้ก็ผลตรวจสอบมาจากไฮโดซิทูชันเนี่ยนะคะน n นอิลิเท e ใน30นาทีน o นอิลิเทดหมายถึงไม่แพ้นะคะใน24ชั่วโมงน n นอิลิเท e ใน48ชั่วโมงแปลว่าผลิตภัณฑ์ของเราทุกๆตัวเนี่ยนะคะที่เราทำคือผลลัพธ์ออกมาไม่มีการแพ้ผิวหนัง mm hmm. ฉะนั้น มาตรฐานในการทํางานของเราเราจะทํางานอย่างนี้กับหลายๆหน่วยงานหลายๆสถาบันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันที่เราได้รับผลการตอบจากหน่วยงานภาครัฐที่พี่ๆนักข่าวได้ส่งนําเสนอเพื่อตรวจสอบเพื่อยืนยันความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็เราก็มีการทําหนังสือไปจากบริษัทโซเราเองเนี่ยนะคะส่งไปยังหน่วยงานนั้นๆที่ทางนักข่าวส่งไปตรวจสอบก็คือสํานักเครื่องสําอางนะคะและวัตถุอันตรายนะคะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะส่งมาถึงผู้จัดการบริษัทโซก็จะมีเอกสารชี้แจงนะคะก็คงจะเป็นผู้ฉบับเดียวกันกับที่ท่านนักข่าวได้ใช่ไหมคะก็ผลรับออกมาก็เป็นที่ได้รับความน่าเชื่อถือนะคะ ก็เหมือนคอนเฟิร์มความมั่นใจให้กับเราในเอกสารก็จะชี้บ่งให้เห็นว่าขอเราขอเปิดเผยข้อมูลนะคะผลิตภัณฑ์น้ำแร่ทองคำนะคะที่ถึงบริษัทโซงนะคะเป็น2ฉบับฉบับที่1ก็ได้รายงานว่าส่งไปถึงทัานนักข่าวมีรายชื่อนะคะทีมงาน7สีนะคะก็เอกสารก็จะมีดังนี้นะคะอนุญาตตัวอย่างที่1น,นะคะที่ส่งไป ะะที่ชี้บอกว่าเป็นของเหลวไม่มีสีนะคะมีตะกอนดำเกาะผนังด้านในขวดนะคะบรรจุพลาสติกสีขาวฝาสีเงินนะคะก็ระบุแล้วว่าเป็นตะกอนดำเนี่ยตรวจพบวัสดุที่เป็นนาโนขนาด1-100ถึง1น0นาโนเมตร AG ก็คือซิลเวอร์นะคะเช่นกันก็คือตรวจพบวัสดุนาโนขนาด1-100ถึง1น0นาโนเมตรเป็นทองคำ นี่นะคะตัวอย่างที่1ก็คือเป็นทองคําแท้เป็นซิลเวอร์แท้แท้ที่เห็นว่าเป็นตะกอนนั้นๆอันที่สองก็คือตรวจสอบของเหลวใสไม่มีสีที่ว่าเป็นน้าใสใสเนี่ยนะคะตะกอนสีน้ําตาลแขวงลอยนะคะในของเหลวเกาะผนังด้านในของขวดก็ผลออกมาแล้วว่าเป็นตะกอนสีน้ําตาลวัสดุก็เป็นนาโนทองคําระดับเดียวกัน1-100ถึงนนาโนเมตร AG นะคะอันนี้ซิลเวอร์แล้วก็เป็นทองคําในระดับเดียวกันก็ อีกหนึ่งการตอบย้ำความมั่นใจจากหน่วยงานภาครัฐนะคะฉะนั้นตัวอย่างที่3ที่ส่งก็คือของเหลวใสไม่มีสีไม่มีตะกอนนะคะแต่เป็นสารแขวงลอยในของเหลวเกาะผนังอีกเช่นกันนะคะคือตรวจสอบค่าออกมาพบว่าตะกอนสีน้ำตาลนั้นๆก็เป็นนาโนไซส์ที่1-100ถึง1น0นาโนเมตรเป็น AG คือซิลเวอร์และทองคำอีกเช่นกันฉะนั้นนี่ก็เป็นผลยืนยันของค่าส,สาร ที่เป็นทองคําและซิเวอร์อย่างแท้จริงนะคะนอกนอจากนั้นที่สําคัญที่สุดนะคะที่ท่านผู้บริโภคอาจจะรอ,อคอยในอันนี้อีกหนึ่งเอกสารที่ส่งมานะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวอย่างที่ส่งไปอีกหนึ่งหัวข้อนะคะส่งมาบอกถึงทางท่านนัข่าวและทางบริษัทโซงว่าเรื่องราวดังกล่าวนะคะมีการตรวจเพื่อ,อเป็นสินค้าลักษณะตัวอย่าง ประเภทเดียวกันคือของเหลวไม่มีสีปริมาณ90มิลลิลิตรนะคะบรรจุขวดพลาสติกสีขาวฝาสีขาวสีเงินนะคะใช้ลักษณะฉีดพ่นเพื่อไปตรวจจำนวนแบคทีเรียจำนวนยีสจำนวนราหมายถึงเชื้อโรคที่มีประเด็นกันอยู่ก็ส่งผลมาว่าต้องมีหมายถึงมาตรฐานในการตรวจน,น,นะคะต้องมีไม่มากกว่า1,000นะคะโคโลนี oni, ต่อกลัม นะคะฉะนั้นผลของเราออกมาทั้ง3ามสิ่งนี้ก็คือเรื่องของแบคทีเรียไม่พบนะคะเรื่องของยีสต์ไม่พบเรื่องของราไม่พบฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ชี้บ่งที่สำคัญที่สุดว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้มีเชื้อโรคอย่างที่ระบุในเนื้อข่าวไม่ได้มีสิ่งปอมปนที่ระบุในเนื้อข่าวเป็นสิ่งที่มีความปลอดภัยชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะโซเอง ไม่ได้นิ่งดูดายและไม่ได้เป็นผู้พูดด้วยตัวเองแต่สิ่งที่เราทำเรารู้ผลลัพธ์เราดีแบบนี้นะคะแต่สิ่งที่วันนี้เป็นความเชื่อมั่นที่ทางหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานกลางที่มีความน่าเชื่อถือมาเป็นผู้พูดให้กับเราค่ะมาเป็นผู้พูดเป็นผู้คอนเฟิร์มให้กับเราว่าสิ่งที่เราทําเป็นนวัตกรรมที่แท้จริงนะคะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับร่างกายที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค แล้วก็ผลลัพธ์นั้นๆก็เป็นความพึงพอใจต่อผู้บริโภคฉะนั้นในประเด็นที่2อนะคะประเด็นที่2ก็คือเรื่องของอาการแพร้อาการแพ้เนี่ยนะคะต้องมาทําความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเรื่องของการแพ้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะถ้ามองในรูปแบบของสถิติในเชิงแพทย์ผิวหนังนะคะก็จะมองว่าถ้ามีจำนวนปริมาณหนึ่งก็จะเป็นเรื่องปกติ ะะฉะนั้นเรามามองว่าเปรียบเทียบกับยอดที่เราจำหน่ายออกไปอย่างมากมายเนี่ยกับผู้ที่แพ้ผลิตภัณฑ์ของเราเปรียบเทียบเป็นสถิติในเชิงทางการแพทย์นะคะนับว่าน้อยมากนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ <c oughs> ทั่วไปเขายอมรับกันได้นะคะเราจึงต้องแยกประเด็นอย่างนี้ให้ชัดเจนก่อนว่าเรื่องการแพ้ จะต้องไม่นํามาผูกเชื่อมโยงกันเหมือนในข่าวว่าแพ้ไม่ได้ชี้บ่งว่าผลิตภัณฑ์ไม่มีคุณภาพไม่ใช่ซึ่งเรื่องของการแพ้ถ้าพูดถึงธรรมชาติถ้าอย่างเราเป็นนักข่าวเป็นอาจจะแพ้อาหารพี่ๆอยาจจะแพ้ถั่วหรือแพ้อาหารทะเลหรือแพ้แดดแพ้ฝุน่นแพ้อะไรหรือแม้กระทั่งไปสนถึงยาหรือเวชภัณฑ์ต่างๆใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็คงไม่ชี้ประเด็นว่าที่แพ้นั้นเนี่ย แปลว่าของเราไม่ดีหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆหรือยานั้นๆไม่ดีฉะนั้นเช่นเดียวกันกับเวลาเราไปที่โรงพยาบาลหรือไปซื้อยาเอ่อหมอจะถามหรือเภสัชจะถามว่าคุณแพ้ยาอะไรหรือไม่ถ้าเราไม่รู้หมอหรือเภสัชก็จะบอกว่าเอองั้นถ้าเกิดอาการแพ้ก็หยุดใช้นะคะตรงนี้เองก็คือต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันฉะนั้นก็ในเรื่องนี้ก็อยากจะเรียนให้เห็นว่าสิ่งนี้ ในหน้าที่ของทีมเป็นผู้ประกอบการน,น,นะคะก็อยากจะชี้บอกว่าเราเองเนี่ยใส่ใจกับผู้บริโภคเราได้มีช่องทางในการติดต่อรับเรื่องนะคะโดยรู้กันทั่วไปอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเราอยากจะให้เ,เห็นว่าขณะในในกระแสะข่าวที่พูดถึงผู้ที่มาให้สัมภาษณ์เองที่บอกว่าแพ้เนี่ยเขายังพูดเลยว่า เพื่อนๆเขาใช้ไม่เห็นแพ้แต่เขาใช้นะ่ะแพ้แต่เขาไปหาพี่นักข่าวฉะนั้นจริงๆแล้วเรามีหน่วยหน่วยงานหน่วยรับเรื่องทั้งตามสาขาทั้งทางอินเทอร์เน e ็ตทางอีเมลอะไรถ้าแพ้ก็มาคุยกับเราได้เราดูแลเรามีรับประกันความพึงพอใจถ้าไม่พอใจเราก็บอกชี้แนะโดยมีหมอมีแพทย์อะไรต่างๆที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราทํางานผู้บริโภคเราเอื้อต่อกันเพราะเราเหมือนหนึ่งในหน่วยบริการนะคะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นนัยสําคัญนะคะ ฉะนั้นในเรื่องเราทั้งหมดเราก็จะมองว่าอีกหลายๆประเด็นที่เราพูดถึงว่าเรามีการทำงานกับสถาบันต่างๆนะคะสถาบันต่างๆที่เราอ้างถึงว่า,เ,าเรามีการทำงานร่วมกันตรงที่ว่ามีความาชัดเจนในเรื่องนิติสัมพันธ์กันนะนะคะมันก็จะเป็นรูปแบบของการทำงานระหว่างเราระหว่างเรานี่หมายถึงอะไรบริษัทต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะต้นน้ำหมายถึงอาจจะยกตัวอย่างง่ายๆว่าเป็นบริษัทผู้ผลิต ผู้ผลิตเนี้ยถ้าผลิตเป็นสินค้าสําเร็จรูปแล้วเราก็จะมีการบอกว่าในการทํางานวิจัยเรานะเราก็จะส่งให้บริษัทนั้นตรวจสอบค่าว่าครบถ้วนเหมือนเหมือนที่เรายกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะเ mm. ช่น mm. เดิมสแกนไม่แพ้หรือส่งตรวจสอบค่าว่าเปอร์เซ็นต์มันใช้ได้จริงมีจริงตามนั้นหรือบริษัทที่นําส่งสา,สารให้กับเราหรือวัตถุดิบอะค่ะ ก็เราก็มีสเปคว่าเราต้องมีเปอร์เซ็นต์เท่านี้เขาก็ต้องตรวจสอบก็อาจจะเป็นบริษัทนั้นๆที่เป็นตัวผู้ยื่นนะคะทำให้เห็นว่าผลนั้นๆเป็นสิ่งที่เราต้องการตรงตามงานวิจัยแล้วก็ตรงตามผลลัพธ์ที่เราต้องการเราทํางานกันอย่างละเอียดเพราะสินค้าเราเป็นการคิดค้นเป็นนวัตกรรมซึ่งมองในเรื่องนี้นะคะที่มองว่ามันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วมันเป็นความภูมิใจของคนไทยนะ เราเมาว่าเราเป็นคนไทยตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่เราทํางานแบบจริงจังกับคณะทํางานนักวิจัยเรามอ,มองว่าสถาบันวิจัยของเราที่เราที่เราทำงานกันเนี่ยกับสถาบันต่างๆเนี่ยมีความเต็มที่ทํางานกันอย่างเข้มข้นโดยละเอียดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราพึงพอใจต่อผู้บริโ,โภคที่สําคัญที่สุดก็คือความปลอดภยัยฉะนั้นเราจะเห็นว่าการทํางานในลักษณะ บริษัทโซนเนี่ยนะคะจะมีทีมคณะนักวิจัยที่เราเรียกว่าไซเซนเตอร์นะคะนอกจากมีคณะนักวิจัยแล้วเนี่ยไซเซนเตอร์ Center, เรายังมีเพเปอร์นะคะงานวิจัยเชิงวิชาการที่ตีพิมพ์ในระดับที่ทั่วโลกเขายอมรับแล้วก็เป็นค่าที่ออกมาคือ Impact Factor รนะคะระดับสูงเลยสูงหมายถึงอะไร i m p a c t Factor หมายถึงถ้าค่าของ Paper ที่เป็นงานวิจัยของเมืองไทยนะคะโดยทั่วไปนี่เลยนะคะจากสถาบันต่าง เปรียบเทียบกันในระดับโลกเนี่ยของบางไทยไม่ถึงหนึ่งของเราในไซเซนเตอร์โดยฝีมือคนไทยเนี่ยไปตีพิมพ์ที่ต่างประเทศระดับโลกเนี่ยอิมแพคแฟกเตอร์ถึง3นะคะที่สูงที่สุดของโลกคือ4นะคะของเราคือได้ระดับ3ฉะนั้นไซเซนเตอร์เนี่ยเป็นที่สนใจของนักวิจัยทั่วโลกหนังสือ,เอ,อเอกสารวิชาการของเราที่ตีพิมพ์เนี่ยมีนักวิจัยระดับโลกเนี่ยเข้าหันมาสนใจในเนื้อหาของเราเรื่องนาโนเทคโนโลยีในคอสเมติกนะคะ ฉะนั้นตรงนี้อยากจะขอเน้นย้ำเลยว่าคนไทยเป็นคนเก่งที่สามารถทำให้เป็นหน้าตาของประเทศชาติได้เราเองในฐานะผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยเป็นเครือข่ายขายตรงก็อยากจะขอชี้แจงให้เห็นถึงความเป็นธรรมให้ทำความเข้าใจกับบริษัทเราว่าเราตั้งใจทำงานจริงๆ ตั้งใจทําผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆและเรามีความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีคุณภาพมีความปลอดภัยมีมาตรฐานเพื่อคนไทยเพื่อคนทั้งโลกให้ได้ลองใช้ให้ได้เข้าใจในวิธีการทำงานของเราฉะนั้นในระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเราก็ได้ใช้เวลาเพื่อที่จะให้ทุกอย่างชี้แจงเป็นกระจ่างชัดนะคะ เราก็คงไม่ได้มานั่งตอบคำถามรายวันระหว่างสาอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้โอกาสนี้ละคะ่ะซึ่งเป็นการเสนอความเชื่อมั่นความมั่นใจให้กับผู้บริโภคทั้งหลายนะคะ,ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้นะคะสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คืออยากจะฝากให้ทุกทท่านได้มั่นใจในเราในบริษัทโซของเราในผลิตภัณฑ์ของเราที่ยืนยันแล้วว่าปลอดภัยจริงมีมาตรฐานจริงๆ ะะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดในวันนี้สําหรับผู้บริโภคของโซลสมาชิกของโซลนักธุรกิจของโซลทิศเองอยากจะกราบขออภัยนะคะที่อาจจะระยะเวลาที่ผ่านมาทําให้เกิดความสงสัยในเนื้อข่าวเนื้อขาวที่ออกมาทําให้เกิดความสงสัยไม่มั่นใจหรือไม่เข้าใจจนอาจจะต้องหยุดใช้นะวันนี้ก็มั่นใจได้แล้ว กลับมาใช้ได้อย่างสบายใจนะคะอย่างที่เราตั้งใจจริงๆแล้วก็เห็นผลลัพธ์แล้วว่าผลิตภัณฑ์เราดีจริงๆนะคะสำหรับผู้ที่อาจจะเป็นยังไม่ได้เป็นผู้บริโภคยังไม่ได้เป็นลูกค้าเรานะคะที่รอประเด็นข่าวนี้อยู่ดูว่าเป็นยังไงวันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์เราอย่างที่กล่าวมาข้างต้นปลอดภัยค่ะมีทองคําจริงๆนะคะก็ ก็อยากจะขออนุญาตเชิญชวนให้จากที่เข้าใจทั้งหมดแล้วจะลองใช้ดูเพราะเราเชื่อมั่นมุ่งมั่นและตั้งมั่นในการผลิตคิดค้นสินค้าที่เป็นนวัตกรรมของคนไทยให้พวกเราคนไทยได้ชื่นใจเชื่อมั่นในคนไทยด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ